สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าสามราศีไหนที่ดวงเสี่ยงโชคเด่นสุดๆ ชีวิตจะรวยรวยแบบรวยไม่รู้เรื่องเลยทีเดียวค่ะสามราศีเฮงรับเมษาดวงเสี่ยงโชคเด่นสุด ชีวิตพลิกผันรวยไม่รู้ตัว เดือนเมษายนนี้ดวงเสี่ยงโชคเด่นสุดๆสามราศีเข้าวินดวงชะตาชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เงินทองมากองตรงหน้าผลประโยชน์เข้ามาแบบจัดเต็ม ลุ้นรวยรับทรัพย์รับโชคจากการเสี่ยงโชค มาเช็คกันเลยดีกว่าว่ามีราศีไหนกันบ้าง ราศีแรกได้แก่ชาวราศีเมษท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม ต้องบอกอย่างจริงใจว่าเดือนนี้ดวงดาวมากมายทั้งหลาย ดวงอาทิตย์ที่แวะมาเซฮายตอนกลางเดือน บวกกับทั้งราหู ศุกร์ พุธ พฤหัส มฤตยู ส่งรังสีเฮากวงมารุมมาตุ้มรักแมรี่สุดๆไปเลย อย่างหนึ่งที่ต้องระวังแบบสุดติ่งคืออารมณ์เธอมันจะพลุ่งพล่านพร้อมบวกแบบสุดๆ ก็สงบสติอารมณ์หน่อยนะ อย่าเหวี่ยงมากเกินคุณแม่ แล้วสำคัญ งดสารแนใส่ใจเรื่องชาวบ้าน เพราะบางทีที่คิดว่าบันเทิงอาจจะกลายเป็นเรื่องซวย เพราะรถทัวร์จะกลับลำหันมาจอดหน้าบ้านนะเจ้าคะ ส่วนดวงการเงินยังถือว่าดีนะ เพราะว่าดาวพฤหัสยังยืนสวยๆสะบัดบ๊อบอยู่ในภพการเงินและกำลังเปล่งรัศมี เตรียมย้ายราศีในเดือนหน้า ก็จะมีข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทอง บางคนก็มีเงินเดือนขึ้นบ้าง โชคลาภก็ปังอยู่ ลองแกล้งๆหยิบสักใบสองใบ ส่วนคนทำธุรกิจนี่ยอดเข้าแบบรัวเว่อร์มูหน่อยอะไรหน่อยกระตุ้นความปังปุริเย่ราศีที่สองคือราศีที่เป็นม้ามืดได้แก่ชาวราศีพิจิก ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ณ ตอนนี้ยังถือว่าโอเคอยู่ ดาวพฤหัสยังเล็งงานบุญงานกุศล ควรไปอย่าได้ขาดนะ มีมากทำมาก มีน้อยทำน้อย เพราะบุญจะเป็นสิ่งที่ support ดวงของเราให้ยังไปได้ ดวงต่างประเทศก็ยังมา ดวงเดินทางก็ยังมี ช่วงวันหยุดนี้อยากไปเที่ยวไหนจัดไปจ้า เที่ยวสวยๆเป็นการเสริมดวงให้ปังขึ้นอีกต่างหาก ยิ่งถ้าเที่ยวด้วยมูด้วย คือเลิศ เทพเด่นเสริมดวง เช่น แชกงหมิว ท่านกวนอู หนุมาน พระขันธกุมาร จัดไปจ้าเพื่อความปัง ส่วนดวงการเงิน ดาวพฤหัสก็ยังส่งผลให้เรื่องการเงินของเรา การเงินยังคงไหลเวียนคล่องตัวดีอยู่ มีเรื่องต้องจ่ายบ้าง แต่ก็ control อยู่ ส่วนโชคลาภก็มีแต่ฟลิวอยู่บนดินจ้า ห้ามมุดลงใต้ดินนะคะ ไม่ work สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเปย์ พร้อมให้โชค มีความเป็นลูกรักของพระเจ้าอยู่นะ ว่าไม่ได้ ราศีที่สามได้แก่ชาวราศีมีน ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะสาวๆ โดยเฉพาะเรื่องหัวใจเนี่ย ไม่เป็นอันกินอันนอน หัวใจมันรุ่มร้อนอยู่กับคนในใจ ช่วงนี้มันโฟกัสเรื่องความรักแหละ เพราะดาววีนัส ดาวพระเทวีลักษมี มาชนกับราหู มันก็จะกระตุ้นให้เราเปลี่ยว เราเหงา เราอยากมีคนมาดูแลหัวจิตหัวใจ และมันก็มีเข้ามา แต่ด้วยมันเป็นราหูนะ มันจะมาแบบรักใสๆหัวใจสีชมพูมันคงเป็นไปไม่ได้ มันก็จะมีความเป็นตัวร้ายกับตัวแสบอยู่บ้างแหละ แต่เอาเถอะถ้าช่วงนี้ยังไม่ก็ไม่แห้งนะคะ พร้อมเปียกแฉะรับสงกรานต์เลยทีเดียว ส่วนดวงการเงิน การเงินมีดาวอาทิตย์โคจรมาเป็นมหาอุดตอนกลางเดือน การเงินที่มันมีปัญหามันก็ดูคลี่คลายได้มากขึ้น ผู้ใหญ่เพศชายดูจะสามารถช่วยเหลืออุปถัมภ์ได้ หรือถ้าต้องไปคุยงานคุยธุรกิจ คุยเรื่องเงินเงินทองทอง ถ้าไปคุยกับผู้ชายร่างใหญ่ ดูมีสง่าราศี อันนี้จะดีจะปังมาก โชคก็มีลองเสี่ยงดู ไปไหว้พระแก้วมรกต พระพุทธชินราช หรือพระธาตุเจดีย์สีทองอร่าม จะทำให้มีโชคมีลาภกันเลยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับราศีดวงเฮงดวงปังดวงโชคลาภ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Super Thanks ให้กับช่องเลขเสริมดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆดีๆมาให้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ